สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับอ้าวบุญรวยนะในเดือนมิถุนาหกเจ็ดนี้นะทำบุญอะไรดีที่ว่ามันแมทช์กับเรานะครับอ่ามาดูกันเนาะเขาบอกว่าเกี่ยวกับนะเด็กนะเด็กน้อยเด็กอ่อนนะครับอาจจะเป็นพวกมูลนิธิเด็กนะครับนะหรืออาจจะเป็นพวกเอ่อเขาเรียกมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนี่ก็ถือได้ว่าไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับอ่ะนะมาดูถัดไปนะครับเขาบอกว่าในเรื่องของการนะเติมน้ำมันตะเกียงนะชาวราศีสิงห์ก็อย่าได้ลืมนะครับนะเข้าวุงเข้าวัดนะก็เติมน้ำมันตะเกียงกันไปนะครับแหมขวดละสิบยี่สิบนะเขาบอกว่า ตามความเชื่อเขาบอกโอ้ยทำให้ชีวิตสว่างไสวนะต่อดวงชะตาชีวิตนะต่างๆนานานะครับหรือว่าซื้อเทียนนะเทียนนะในโรงเจก็ได้แล้วก็จุดนะครับนะวัดมังกุงมังกรมีนะครับนะโรงเจทั่วไปมีนะครับอ่าถัดไปสุดท้ายเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะทำจิตอาสาเหมาะนะทำจิตอาสาแล้วดีนะครับนะจะทำอะไรนะก็ดีทั้งนั้นนะครับบางคนก็กวาดลานวัดนะบางคนก็ ทำอะไรขัดห้องน้ำวัดนะครับถือได้ว่าเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ